กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมเนี่ยเกมใหม่ล่าสุด store ไทยครับ ตอนแรกเป็น CBT นะตอนนี้มันมา store ไทยแล้วนะฮะเปิดจริงแล้วนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up และเติมเกมเติมถูกตนไวตอนปลอดภัยต้อง Over Top Up นะฮะ ก็กระแสนิยมตอนนี้ Summoner War Chronicle นะก็แพ็ค 3,700 ลดเหลือ 2,600 เนาะแล้วก็ Ragnarok Origin เนี่ยเติมแพ็คไหนแคปแพ็คแล้วก็ดูโปรโมชั่นได้ที่ Discord ผมหรือไม่ก็ที่เพจได้เลยครับผมแล้วก็ต้องการเติมเกมอะไรก็ทักไปที่เพจจะมีแอดมินคนเดียวกันนะครับผมนะมาดู gameplay นะฮะตั้งชื่อก่อนเรียบร้อยเลยนะฮะ นี่ฮะภาพมันจะสวยแบบนี้เลยนะ อันนี้ยังไม่ได้ปรับภาพนะมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ฮะเท่มากถ้าใครติดตามช่องผมก็จะเห็นว่าช่องนี้ผมได้ CBT ไปแล้วนะรอบหนึ่ง แต่เนี่ยเปิดจริงแล้วครับผม store ไทยด้วยนะฮะ น่าจะเป็น idle นะ แต่เดี๋ยวมันจะแจกดาบซามูไรคู่มานะ ชื่อมันคล้ายกับแนวตั้งนะแต่ ไม่ใช่นะนี่แนวนอนนี่มี guild war ด้วยเนาะ ระบบค่อนข้างจะเยอะมาครบครันนะฮะ น่าจะเป็น idle เนาะ เดี๋ยวเกมนี้เราเล่นผมเล่นเซิร์ฟ4นะ เดี๋ยวเกมนี้เราจะ มา stream นะตอนหัวค่ำด้วย เพราะผมอยากจะเปิดระบบยาวๆเหมือนกันว่าเกมมันไปได้ขนาดไหนเนาะ นี่ฮะไอตัวนี้ดีเก่งมาก ฆ่าตายแล้วฆ่าได้อีกนะสุดยอดหนังแขก ก็ประมาณว่าฆ่าศัตรูได้แล้วก็ อีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาดูว่าตั้งค่าจะมีภาษาไทยไหม ผมว่าไม่น่าจะมี นี่ฮะตัวละครสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็รุ่นกระชาเกลือเอาเนาะ <laughs> ฉากทำดีครับภาพสวย ใครไม่มีเกมเล่นจัดได้เลยครับ store ไทยแล้วนะแล้วก็เป็นภาพแบบนี้ด้วยก็น่าเล่น เห็นไหมตี2ทีครับผม ถ้าเป็น idle ได้ตัวซ้ำมาก็จะโอเคมากเพราะมันเป็นขอบฟ้านะ อันนี้ก็ผีน้อยแคสเปอร์นะคอยแนะนำ <laughs> NPC ของเรา อันนี้เราก็อัพนะครับผมเหมือนเดิมนะ idle แน่นอนนะอย่างเงี้ย อัพน้ำยานะ story รีบเก็บนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเหนื่อย ได้ปุ๊บก็รีบเก็บเลยเดี๋ยวมันจะได้หลายตัวละครเกินไปนะฮะ นี่แล้วก็รีบเก็บเลยว่า จะผูก guest ก็ได้ไอเล่น guest ก็ได้นะจะลงทะเบียน Gmail ปลอมก็น่าจะได้นะผมว่า ผมก็ใช้ Gmail เลยนะอันนี้ วัดดวงไปเลยครับ บางคนก็รีหาเนาะ โมติรีเซิร์ฟเต็มพอดี ก็ไม่น่าจะเต็มหรอกครับผมแต่ว่า รีหาก็ช้าเล่นไปเถอะ ชอบจริงค่อยรีนะฮะ แสดงว่าต้องหลบหลังแท้งนี่หว่า ไม่งั้นเราจะโดน damage ตายนะฮะ นี่สอนนะฮะ ไม่รู้สอนอะไรฮะ สอนการใช้ skill กล่องเห็นแล้วแวบๆตอนนี้กดคูณ2ได้แล้วครับผม เดี๋ยวมาดูจุดรีกันว่าจะเป็นยังไง <laughs> จุดรีมันจะอยู่ตรงไหนนะฮะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหนะฮะ เห็นพิษสงตัวนี้หรือยังฮะ เท่ด้วยนะ โคตรสวยอะ่ะ อันนี้ท่านไข่น่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญว่าตอนที่ผม CPT ท่านไข่ก็เล่นยาวเลย <laughs> อันนี้เปิดจริงแล้วครับ เหมาะมากในการเล่น รับกล่อง ด่านแรกจะมีแค่นี้นะครับผม ตอนนี้ด่าน2อ่ะอาจจะเป็นจุดรีก็ได้นะ skill ใหม่เพิ่มขึ้นมานะฮะ idle งานถนัดของทุกคนนะฮะ <laughs> แต่พอเล่นสักระยะหนึ่งแม่งจะยากมาก อันนี้ใส่ไปก่อนนะครับ มีแค่นี้ นี่มีอีกอัปเกรดไปนะฮะ มีให้ใส่ไหม ไม่มีนะฮะ ไปครับ Adventure ต่อ เดี๋ยวดูจุดรีก่อน ต้องจบด่าน2-1หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อย่าบอกนะ <laughs> ต้องจบด่าน2เลยเหรอ เดี๋ยวดูก่อน เพราะด่าน1มันมีนิดเดียวเองนะฮะ นี่แจกธนูมาฮะกากาให้เรา1ตัว อัลสตราคือ อ้าว ไม่รู้ <laughs> น่าจะเป็นอันติมั้ง นี่เปิดกระชาแล้วครับ น่าจะเป็นตัวธนูนะฮะ นั่นไง แจกทุกลาย แจกทุกคน ตอน CPT ก็แจก <laughs> หมดแล้ว อันนี้เราก็มาดูว่าออนไลน์ อ๋อ เก็บไปนะฮะ นี้วันแรกแจก10 สกอร์นี่โอเคได้แล้ว วันที่2แจกตัวนี้น่าจะเก่งนะฮะ อันนี้ก็10 15 แจกเยอะนะ 10 วันแจกเพียบเลยนะฮะ New Server อันนี้ก็ ไป โอ้ได้อย่างเกลือ อันนี้ฟรีแล้วไปนะฮะ โอเคประมาณนี้ แดงๆเก็บให้หมด เดี๋ยวเรามาเปิดกระชากัน เฮ้ย มันมีพลังงานด้วยเหรอวะ ไม่แน่ใจนะครับ เป็น idle หรือเปล่า น่าจะ idle แหละ แต่มีพลังงาน 2-1นะฮะแล้วก็รับของทุกอย่างไปแล้วก็เปิดนะครับผม ใช้8ใบแต่ มันมีแค่ตู้นี้เหรอ ตัวนี้มันธรรมดาไปหน่อยวะ เนาะ โอ้โหตัวละครแต่ละตัวมีเยอะมาก มีตู้เดียวที่ให้เราเลือก อ๋ออันนี้ด้วย อุ้ยแท้งตัวนี้สวยวะ โอ้อันนี้ก็ เอาไงล่ะทีเนี้ย <laughs> แม่สาววัวกับแม่เวทมนต์ ชิบหายแล้ว อ่ะเวทมนต์น่าจะเก่งเว้ย เฮ้ยทำไมมัน อย่าบอกนะไม่ได้ SR เลยมาแล้วครับแตกแล้วครับหนึ่ง <laughs> ได้แล้ว นี่แหละครับน่าจะการันตีแล้วก็ รีตรงนี้แหละนะฮะ เฮ้ย อันนี้เล่นคู่กับตัวนี้ Line up burning binding นะจะผูกสัมพันธ์ตรง2ตัวนี้ อ๋อมันฮิว 2% HP 30% คืออะไรวะ Shielder ต้องเอาลองไปลงดูนะฮะ เฮ้ย ได้ตัวนอกเลนเหรอ อุ้ยโจมตีแรงด้วยฮิว2ตัวตาม ATK 350 โอ้ไม่ต้องไปไหนแล้วเล่นตัวนี้แหละนะฮะ <laughs> เชียนอกเลนเหรอ ไม่ได้2ตัวนี้ช่างมันนะฮะ ฉันไม่แคร์แล้วนะฮะ เอาตัวฮิวไปก่อน มีพาร์ทด้วย เดี๋ยว ช่างมันฉันไม่แคร์แทงเก็บไว้ อันนี้สายดาบ มันไม่ใช่ฮิวนี่หว่ามันเป็นสายดาบ เดี๋ยวไม่แน่ใจต้องลอง test ดูก่อนนะฮะ อะไรก็แล้วแต่ต้อง test ดูก่อน ไปลุย อ้าวมันลงได้โอ้โหอย่างนี้คอยยังชัวร์หน่อยไม่ต้องรักพี่เสียดายน้อง ออกไงวะ <laughs> เวียนแล้ว เฮ้ย เอาออกไม่ได้เหรอ ลองไปดูตรงนี้ก่อน ก็น่าเล่นอยู่นะครับ อ้าว ไอวีนจัดทีมตรงไหนวะเนี่ย อ้าวจัดตรงนี้ไม่ได้ครับผม อ๋ออะไรวะ งง ก็เนี่ยมันจัดอยู่เนี่ยทำไมมันเข้าไม่ได้วะ อันนี้ไม่เกี่ยวอ่ะ เปลี่ยนตัวละครตรงไหนวะ ต้องตรงนี้แน่ๆเลยเนี่ยได้3คน เฮ้ย ทำไงจะเปลี่ยนตรงนี้ได้อ่ะทุกคน เอากูปวดหัวอีกแล้ว โอ้ไม่ใช่แล้ว อันนี้มันเล่นคู่ด้วยกัน โอ้ยปวดหัวเลย เหี้ยกดออกก็ไม่ได้อีก อันนั้นเป็นแนะนำทีมนะฮะเดี๋ยว ไอ้เหี้ยจัดทีมแม่งเป็นอะไรของมันวะ จะเอาไงมันออกได้วะเนี่ย เนี่ยมันก็ไม่เห็นมีครับอ๋อนี่ไง rebirth ฮะเอ้ยกว่าจะมองเห็น เอาไม่ได้ rebirth คือมัน reset โอ้เขาให้ 9.1 เลย โอ้ยากครับผม เดี๋ยวต้องศึกษาใน stream นะฮะแม่งเอ้ย เปลี่ยนทีมยังไงเปลี่ยนตรงนี้ก็ไม่ได้อะ นี่เปล่าโอ้ formation โถเอ้ยออกมาข้างนอกก็จบแล้วนะฮะ อ้าว มันเป็นอะไรของมันวะ เฮ้ย ทำไมมันกดอะไรไม่ได้เลยอะ งงวะ ผมว่าเกมมันน่าจะบั๊กหรือเปล่าวะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย ช่างแม่งให้ผมค่อยไปลุยเปลี่ยนเอาแล้วกัน อ๋อเกมบั๊กหมดแล้วโอ้ ไงก็ขออภัยด้วยเกมมันบั๊กนะเดี๋ยวเปลี่ยนตรงนี้แหละ formation นะนี่แหละเปลี่ยนตรงนี้แหละ เกมมันบั๊กนะฮะประมาณนั้น ยังไงก็ เดี๋ยวเจอใน stream ดีกว่าอันนี้เอามาดูให้เป็นน้ำจิ้มแล้วกันเนาะ เกมแม่งบั๊กเฉยเลย ยังไงก็เจอกันใน stream แล้วกันตอนหัวค่ำนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เจอกันใหม่สวัสดีครับผม